เปิดภาพพระนาง คู่ดังโดนจับโป๊ะทำบุญด้วยกัน ล่าสุดวงในยืนยันแล้ว ถูกจับตาความสัมพันธ์อีกครั้ง สำหรับนางเอกหน้าสวยเบลล่าราณีที่โดนชาวเน็ตจับโป๊ะเข้าวัดทำบุญกับพระเอกคู่จิ้น กองทัพพีคจากละครเรื่อง Dare to Love ให้รับพิพากษา เพราะหลายคนสังเกตที่มุมภาพเหมือนกันเป๊ะ เลยแห่เดากันไปต่างๆนานา ว่าทั้งคู่ไปด้วยกันหรือเปล่า ล่าสุด ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ได้รับการยืนยันจากผู้จัดการส่วนตัวของพีคกองทัพว่าพีคไปกับคุณพ่อคุณแม่คนละวัด น้องพีคไปเขาใหญ่กับพ่อแม่และทีมละคร ครั้งหนึ่งคืนแล้วก็กลับเลย เมื่อวันเข้าพรรษา ก็ลงรูปไปไหว้พระพร้อมยืนยันว่าไม่ใช่วัดเดียวกัน ลองเอารูปเปรียบเทียบกันได้ งานนี้เรียกได้ว่าเคลียร์กันชัดๆจากปากผู้จัดการ ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าไม่ได้ไปด้วยกันอย่างแน่นอน